สวัสดีครับผมเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผม Masamuri Gaming วันนี้เราอยู่กันในเกม strinova นะครับผม ซึ่งเป็นเกมยิงของทางค่าย yostar นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาลองเล่นดูครับผมว่าเอาจริงๆผมก็ยังไม่เคยเล่นนะครับที่จริงตามมาตามมานานแล้วแหละ แต่ว่าไม่มีโอกาสได้เล่นครับผม วันนี้ก็เพิ่งมีโอกาสจะได้เล่นครับผม ไปท่านผู้ชมไปลุยกันเลยนะครับท่านผู้ชมมาเล่นกันหมดเลยครับผมกับโหมดวางระเบิดครับผม Domination ก็เดี๋ยวจะลองเล่นดูครับผมว่ามันจะเล่นยากหรือเปล่า เพราะมันมี skill ด้วยซึ่งผมก็ไม่รู้เรื่อง skill ครับ มาถึงก็เล่นเลยนะมาอ่ามาแล้ว หวังว่าเราจะไม่เป็นไก่ให้ทีนะครับ แต่งปืนก็เอ่อเอา control มาแล้วกัน
爆弾を手に入れたよ。
Recoil recoil handling
さあ、
โอเค
始めようぜ。
ปืนดีดไหมเนี่ย โอ้ ได้อยู่นะคิดไฟโอเค ได้ได้ได้เล่นได้อยู่
まもなく開始。戦闘準備。
เป็นกระดาษรอเลย
ご、よん、さん、に、
นี่อิช
いち。爆弾キャリアを護衛し、
ไป วิ่ง
ターゲットを破壊してください。
เดี๋ยวลงเดี๋ยวลงข้างล่างอีกแม่เพื่อนบวกแล้วเฮ้ย
アーマーを半端な。
เอ้ย ไงล่ะ
そのまま寝てな。
เกือบตายเหมือนกันแต่ว่าอุ้ยอย่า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 เพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเกาะยังไม่มี
プラズマフィールドシュート。
น่าจะชุบเพื่อนอยู่
よかったでしょ。
เออ
何やってやがるサメ。
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
自分に答えろよ。
เลือดน้อยเลือดน้อยเลือดเลือดมัน regen ไหมเนี่ย
野郎ども、サーラが爆弾をセットしたぜ。
เฮ้ยอืม
爆弾設置完了。
วิ่งไม่ดูหลัง โอ้โห เรียบร้อยเลย
敵残りいち名。
普段だよ。
เมื่อกี้ประมาทไปหน่อยครับผมโหวิ่งไม่ดูหลังเลย อ่า magazine size headshot damage
いつも通りやればいいんだよね。
นี่อย่างนั้น
爆弾を手に入 れたよ。
เบ damage เอาใหม่เอาใหม่ โอ้โหวิ่งไม่แสดงว่าเลือดมันไม่ regen เหรอเนี่ย
まもなく開始。
เมื่อกี้ผมวิ่งแล้วเลือดมันไม่หะเลือดมันไม่ยอมรีหรือผมต้องอยู่นิ่งๆ
戦闘準備。ご、よん、さん、に、いち。爆弾キャリアを護衛し、ターゲットを破壊してください。
ไป มีพิกยิงไหมไม่มีพิกยิงโอ้ยมันปานมา นั่นไงอยากจะว่า โอ้ย โอ้ไม่เล่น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  แม่ง โอ้ยดีดีดี
今、獲物が流した血の匂い。
โดนไหมไม่โดนอู้
爆弾キャリアが倒されました。
やるじゃねえかサメ。今度一杯おごるぜ。
ปัด
回復次第戦線に戻る。アーマーをかっぱら
โอ้ย นี่ด่าซะ
クレコもバリバリだよ。よー、プラズマアーマー全開。
ย่อยยิงสู้ไม่ได้โถ่เอ้ยโดนลุม
ディフェンス側の勝利。
เอาแล้ว เฮ้ยแต่เราเรายังไม่เป็นไก่ไอทีมนะเรายังอยู่ที่สองอยู่ <laughs> ยังไม่ถือว่าเป็นไก่นะยังไม่เป็นตัวเทือง แต่บุกยากแฮะ เฮ้ย
まもなく開始。戦闘準備。ご、
ลูกซองของเพื่อนลูกลูกซองมันต้องเข้าอินไซด์ดิ
よん、さん、に、いち。
ยิงไกลๆยังไงไง
爆弾キャリアを護衛し、ターゲットを破壊してください。
お待たせいたしました。
ここは通さないわ。
อืมปาหนังไปเลย
光弾をくらえ。
อุ้ยโดนสัตว์ วิ่งกลับไปผมโดนสัตว์ เอาเพื่อน ทำอะไรเพื่อน
回復次第戦線に戻る。
เอา
オラ。
ระเบิดทิวเหรอเมื่อกี้
爆弾キャリアが倒されました。
นี่ เฮ้ยมันแห่ไปกันแล้วโอ้โหระเบิดตกเยอะ โอ้ย เก็บแล้วเนี่ย โอ้ยโอ้ยเกาะหาย แม่เจ้า เดี๋ยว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  เดี๋ยวมึงเจอเดี๋ยวมึงเจอ ได้เอ๋ตัวเอง ท่านผู้เจริญโอ้โหลงมาแล้ว
そのまま寝てな。
เฮลเฮล
感謝はいらない。
ขอบใจเพื่อน
雑魚どもが
โอ้ยต้องรอแบบ
戦線に復帰する。
โอเค เลือดเลือดกลับมาครึ่งหลอด เอ้ยเข้าหัว
残りよんじゅうびょう。敵残りいち名。
โอ้ตุ๊ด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  พีกยิง
アタック側の勝利。
พีกยิงไงล่ะ ฮู้
交代前、ラストラウンド。
อ่า heavy ammo แล้ว headshot damage เมื่อกี้ยิงเข้าอยู่นะ headshot อะ
俺が生きてる限り
<laughs> นี่
爆弾を手に入れて。
誰もウルビノをコントロールできねえ。
moving speed โอเควิ่งดีกว่าวิ่งดีกว่า ไปออนตรงนั้นมันไม่ดีนะ
まもなく開始。
มันเยอะเกิน
戦闘準備。ご、よん、
กระดาษรอ
さん、
อ่า
に、
อิ
いち。爆弾キャリアを護衛し、ターゲットを破壊してください。
ไป อุ้ย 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 มันถึงจะโดนอะไรเนี่ย
本気で行くよ。
สวยเว้ย เดี๋ยวเข้าไว้ ขอแป๊บนึง
上から攻める。
อ๋อ ขึ้นไงเนี่ย อ๋อ โอเค ยังไม่ชิน ยังไม่ชิน ออให้ เอาให้ เอาให้
我がおかパラ。
เอ้ย โอ้โห
そのまま抜けな。
ข้างบนมาพอดี
面覚えたぜ。
โอ้โห ถอยไม่ทันด้วย โอ้โห มาเล่นฝ่ายกันนะ อ่า control แล้วกัน
エムフォーエーワンカービン。シールドアクティブ。
ฝุ่นเยอะ ห้าสิบนัดเลย
まもなく開始。戦闘準備。ご、よん、さん、に、
ขึ้นไงเนี่ย
いち。拠点を防衛してください。
โอเค ขึ้นมาเลยโอ้โห กี่ตัว
先に体力を回復させましょう。
เฮ้ยระเบิดคิวนี่
グレネード。えい。負けなんて
อือหือ
認めない。誰か助けて。
มันออกมาแล้วเพื่อน
爆弾設置完了。
私より先に倒したの？なかなかやるじゃない。
สวย
反撃を待って。さーて、参りましょうか。
เมื่อกี้โดนนะ โดนโทรมาครับผม คิวคิวมันคือ skill อะไรเนี่ย ผมไม่รู้เรื่อง skill เนี่ย ไม่ได้อะไร
まもなく開始。戦闘準備。ご、よん、さん、に、いち。拠点を防衛してください。
私の奏者からは逃げられないわよ。
อ๋อ โอเค โอเค แล้วก็ตั้งรอแล้วกัน
いきますね。
นั่งรอเลยครับผม <laughs> ตาย ว้า I am Rambo เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
爆弾キャリアが倒されました。
ข้างๆไม่เจอกระสุนนะ
私に手を出したら準備完了。全力
パーフェクト。
<laughs>
全開よ。
อะไรเนี่ยฟู
マッチポイント。
ไม่สปอยตัวแม็กชิลเอาแม็กชิลเลยเนี่ยเอาโล่เยอะๆเอาโล่เยอะๆเบส damage นี่เอา damage แรงๆเลย
星々が広がり、超
ตั้งป้อมยิงดีกว่าโอ้ไม่ตัวแล้วเว้ยตัวได้ตัวกันดีๆแล้วจะเจอ
まもなく開始。戦闘準備。
ขึ้นโอเคตั้งรอเลย
ご、よん、さん、に、
อี
いち。拠点を防衛してください。
私の奏者からは逃げられないわよ。
มาเปล่ามาเปล่าโอ้ใครปาโอ้จบเลยเพื่อนปาอะไรไปเนี่ยเฮ้ยมันน่าจะไม่มาทางนี้น่าจะไปทางนู้นเงียบอย่างนี้นั่นไงไปตั้งความตรงนู้นดีกว่าไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวแต่แต่จัดการให้เฮ้ย
負けなんて
โอ้โห
認めない。
ข้างก็เข้าเพื่อน
爆弾キャリアが倒されました。
อือหือ
いえ、まだ終わっていないよ。
เข้าเข้ามาเข้ามาเข้ามาไปผู้ชุบ
幻惑の舞を見せて終わる。
สายคู่
助けてもらったこと忘れないわ。
โอ้โหถอยมาแล้วจังหวะนี้วู
味方、残りいち名。
้
なかなかいい判断をするね。
爆弾設置。アタック側の
グローブ家の
อืมตายเหอะ
勝利。
栄光が。
<laughs> โอ้เหลือแค่ว่าตัวดิสู้ไง
マッチポイント。
เฮ้ย Max Ammo อ่า Max Ammo ต้องมีคนกันฝั่งนี้คนหนึ่ง
華麗なる登場。私の奏者からは逃げられないわよ。
ลงไปหนึ่งมันออกไหมมันออกเปล่ามันออกเปล่าถ้าออกจะช่วย
幻惑の舞を見せて
リハリを頼むでありますね。
มันระเบิดมันระเบิด
私の奏者からは逃げられないわよ。
เอาปต่อ นี่เพื่อนจะช่วยไหม
忘れないでね。
กันด้วยกันด้วย
私があなたを助けたんだから。
โอเค
敵残りいち名。
อยู่บนเหรอ
幻惑の舞を見せておあげ。
เอา
シールドアクティブ。
อืม จบ โอ้ย
ビクトリー。
กว่าจะ victory
勝利？
ยัง
当然よ。
งงๆอยู่นะผม <laughs> ไม่รู้กดมั่วมั่วไป เวลห้าฮะ ที่สองก็ยังเค